สวัสดีครับ ทุกวันนี้เราใช้บัตรจ่ายเงินกันแทบทุกวันแต่คุณเคยหยุดคิดไหมครับว่าบัตรที่คุณใช้กำลังพาคุณไปสู่ความรวยหรือหนี้เพิ่มกันแน่ วันนี้ FutureForward Business จะมาไขข้อสงสัย บัตรเครดิต vs บัตรเดบิตต่างกันยังไง และเราจะใช้บัตรเครดิตอย่างไรให้ได้เงินคืนไม่ใช่จ่ายดอกเบี้ย ถ้าพร้อมที่จะใช้เครื่องมือทางการเงินให้ฉลาดขึ้นแล้วไปดูกันเลยครับ 1. ทำความเข้าใจความแตกต่างขั้นพื้นฐาน บัตรเดบิต คือเงินของคุณเอง ผูกกับบัญชีออมทรัพย์ใช้ได้เท่าที่มีเมื่อเงินหมดก็ใช้ต่อไม่ได้ ข้อดี ปลอดภัยจากหนี้ ควบคุมง่าย บัตรเครดิต คือเงินของธนาคาร เป็นสินเชื่อระยะสั้นๆ ที่ธนาคารให้คุณยืมไปใช้ก่อน ข้อเสีย ถ้าจ่ายไม่เต็มมีดอกเบี้ยมหาศาล 20%บวกต่อปี แต่มีข้อดีใหญ่คือสามารถสร้างเครดิตทางการเงินได้ 2. ใช้บัตรเครดิตอย่างไรให้รวยขึ้น เราจะใช้บัตรเครดิตให้เป็นเครื่องมือทำเงินครับ สูตรที่ 1 การใช้เงินคนอื่น ใช้เงินธนาคารไปก่อน 45-55 วันโดยไม่เสียดอกเบี้ย ถ้าคุณมีเงินสดรออยู่แล้วนี่คือการได้เครดิตฟรี สูตรที่ 2 ระบบสะสมแต้มเงินคืน ทุกการใช้จ่ายคุณจะได้แต้มไมล์หรือเงินคืน Cashback 1-3% นี่คือผลตอบแทนที่บัตรเดบิตให้คุณไม่ได้ ย้ำต้องจ่ายเต็มจำนวนและตรงเวลาเสมอ 3. 2 ข้อผิดพลาดที่ทำให้หนี้เพิ่ม ข้อผิดพลาด 1 จ่ายแค่ขั้นต่ำ เมื่อคุณจ่ายขั้นต่ำเงินส่วนใหญ่จะไปตัดดอกเบี้ย เงินต้นแทบไม่ลด ทำให้หนี้ก้อนเดียวอยู่กับคุณเป็นปีๆ ข้อผิดพลาด 2 ซื้อของที่ไม่จำเป็น ใช้บัตรเครดิตเพื่อซื้อของที่ต้องการ ไม่ใช่จำเป็น และไม่สามารถจ่ายคืนได้ภายในเดือนนั้นนั่นคือกับดักหนี้ที่ใหญ่ที่สุดครับ 4. วิธีรอดก่อนติดลบ กฎทองของการใช้บัตร กฎข้อ 1 ใช้เท่าที่มีเงินสด ถือว่าบัตรเครดิต เป็นเพียงเครื่องมือจ่ายเงินที่สะดวกเท่านั้น ห้ามใช้เงินที่ไม่มีในบัญชี กฎข้อ 2 จ่ายอัตโนมัติ Auto Pay ตั้งค่าให้หักเงินจากบัญชีเต็มจำนวนอัตโนมัติเพื่อป้องกันการลืมและเสียดอกเบี้ย กฎข้อ 3 ใช้บัตรเดบิตในการควบคุม สำหรับการใช้จ่ายประจำวันเล็กๆ น้อยๆ ที่ต้องการควบคุมงบประมาณอย่างเข้มงวดให้ใช้บัตรเดบิต จำไว้นะครับ บัตรเครดิตคือมีดสองคม ถ้าใช้เป็นจะช่วยให้คุณรวยขึ้นจากสิทธิประโยชน์แต่ถ้าใช้ผิดจะพาคุณติดลบทันที ใช้บัตรเดบิตเพื่อความปลอดภัย และใช้บัตรเครดิตเพื่อผลประโยชน์ที่เพิ่มขึ้น ถ้าวิดีโอนี้เปิดมุมมองใหม่ๆ ให้คุณกดติดตาม FutureForward Business เพื่อไม่พลาดเคล็ดลับทางการเงินเหล่านี้อีกนะครับ สวัสดีครับ คุณมีเงินเก็บก้อนแรกแล้ว แต่ไม่รู้จะเอาไปลงทุนอะไรดี หุ้นรายตัวก็เสี่ยงเกินไป กองทุนรวมก็มีเยอะจนเลือกไม่ถูก วันนี้ FutureForward Business จะพาไปเคลียร์คำถามสำคัญที่สุดสำหรับนักลงทุนมือใหม่ นั่นคือ ETF vs กองทุนรวม เราจะเจาะลึกความแตกต่างที่ซ่อนอยู่และสอนวิธีเลือกเครื่องมือที่ใช่เพื่อให้เงินของ